ครับ รับแจ้งเหตุงูเข้าบ้านว่าซั่น โอ้ย แจ้งแนวอื่นแค่นี้ แจ้งเหตุ เหตุเป็นตาย้าน ใส่ละ ไฟส่องดู ไฟส่องดู
ของแท้เลยพ่อ
ฮะ ใส่ดูนี่
นั่น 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 ขดอยู่นี่
ใส่อ้วน
นี่ นี่ เห็นว่านั่นน่ะ ขดอยู่นั่นน่ะ
ครับ ขอไฟ ขอไฟ
มันบ่มีไฟโคม
บ่มีไฟโคมบ่
โอ้
ไฟหยังก็ได้ ไฟหยังก็ได้
ใส่ละพี่
นั่นน่ะ ของแท้ตัวนั่นน่ะ
เคลียร์ เคลียร์ตัวนี้ออกมาดู
นั่นน่ะ นั่น ขดอยู่นี่ นั่น
กอก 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 กอก
แต่ละอันยาวๆ ว่าหั่น นี่ นี่ เอานี่ นี่
เบื่อ อย่าแล่นมาทางนี้เด้อ ย่านอยู่ดิ
บ่บักสิงโด
เฮ้ย โอ้ย หมา โอ้ย ตกใจ หมาอิหยังมาสอดออกมาไต่นี่เนาะ
นั่น นั่น นั่น
ใหญ่ปานใดเดี๋ยวนี้
งูสิง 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 เดี๋ยวหาข้อมัน หาข้อ
เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ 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 หัวมันเห็นอยู่ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ได้ไม้ค้องมาก่อน
ที่นี่มันตาฟางบ่ว่าซั่น
อย่าฟ้าว ไม้ไปแย่ มันสิแล่นออกมา คนสิแล่นก่อน
เดี๋ยวจะไปเอาไว้หั่นละ เอาแก้ไว้หั่น
เอาไม้ค้องก่อน ไม้ค้องก่อน
ฮะ
มันสิวุ่นวายไปเบิด มันสิยากเบิ่ง จะจัดพื้นที่แกไว้ให้อยู่เรื่องมุมนั้นเด้
คันเสี่ยวนี่สักกะย่านมันตาย
โอ้ย
บ่สัก บ่สัก
ตายตัว
เอาไม้ค้อง ไม้ค้องเฮา ไม้ค้องเฮา บ่ได้ฆ่า มันกล้าจับบ่ คันกล้าจับก็ไม้ค้ำคอเลย
งอก็ตกใจเอ็มนั่นน่ะนะ เอ็มฮ้องงอตอนแกของมาแกก็กลัวไอ้ลานมาคักเลย
อยู่หม่องแสงไฟไฟนั่นน่ะ
ก่อนล้างออกมา
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไม้ค้องมาก่อน เออ อยู่ข้างล่างนั่นล่ะ
เออ เห็นแล้ว เห็นแล้ว อยู่ข้างล่าง
หวาย อย่าไปเสือบอยู่สูงหลาย มันสิตนสักกัน
ตัวนี้เดี๋ยวหัวมัน
จับเลย จับเลย คมหัวเลย
จับเลย ยัง
โอ้ย ตัวบ่ย่านเนาะ งูหยังก็ย่านนี่ กันขึ้นก็ว่างออูงูแล้วเฮา แล่น แล่นมานี่ก็สะเดือดคือกันเด้นี่
พุ่นไอ้คอมันอยู่พุ่น พุ่น พุ่น คอมันอยู่ไอ้มุมไอ้
แดงๆ เอาไม้ไปรัดข้างในอีกตัว
เห็นมุมกำแพงบ่ นั่นละ มานี่ ดึงจวดเลย โอ้ย อันนี้ก็ตัวตะมูนี่ นี่ก็ได้ เดี๋ยวมันตกใจอยู่กันเนาะ
มันเสือกไงโพดตีนั่นนะ
ใช่ งูเอิ้นมาเอิ้นกู้ชีพว่าซั่น มันต้องพวกกู้ชีพมา แต่พอดีก็ยังยากอยู่
เขาแล้ววะ
โอ้ย
หลุดติ โอ้ย
กับมือหนึ่งทกสันดอก
มือหนึ่งทกนี้มันบ่เข้า
สิมาของใหญ่นี่ก็ให้เพิ่นเอิ้นว่าซะเพิ่นว่า
กูสิบ่กู
บอกให้ตะกัดจับกัดจับ กูบอกจับอยู่ไกล
ๆ เอาเลยพ่อจับหางมันเนี่ย
โอ้ย บ่เด้อ ยัง ยกขึ้น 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 ยกขึ้น
มัน
หวด
หวดจังไหนบ่ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ค่อยๆ ใจเย็นๆ ได้ปล่อยมันเคลื่อนดิ ประตูข้างหลังปิดแล้วมันบ่
เฮ้ย เฮาว่าต่อออกมาอีกอันนี้ มันบ่เห็นจังหวะมันยกหัวดิ
พี่ พี่ มาแล้ว พี่แล้ว ค่อยๆ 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 เออ จึ๊บ เข้าไปอีก จึ๊บเลย
ยัง ยัง เอามันเลยไปพุ้น เอามันเลยไป เลยไป เออ คล้องขึ้นมา เอาขึ้นมา ทก ทก ดึงฮัดเลยออกมา
นั่นละ แจ๋ว ได้แล้ว ได้แล้ว ดึงลากออกมา
เอาเหล็กนั่นมาแดงมาค้ำคอ
บ่ค้ำดอก ลากมาเลย ดึงเนี่ย ลากมาเลย ไป ไป เรียบร้อยแล้ว
เออ อยู่แล้วบาดนี้ ฮัดคอแล้ว ดึงไว้เลย
มาดึงเชือกไว้ ไปจับหัวมัน
เอาขึ้นมา
จับหัวเลยติ
เออ
เอา
ดึง ดึง ดึงแน่นๆ นะ
เออ เดี๋ยวกูบ่ปล่อยออกไปก็สั่น
เออ คันมันหลุดบ่รับรอง
จับหัว ปั๊บ โอเคบ่ ปล่อยบ่
จับหาง
ปล่อยบ่
จับหางพร้อม
เรียบร้อยครับ
บ่ อย่าเพิ่งมาทางนี้ อย่า
เรียบร้อย ส่งคนป่วยก็ส่ง เอางูก็เอา
เอาไปปล่อยหลัง อบต. พุ้นเนาะ เล่าพุ้นเลย
เอามา เอามา
นั่น นั่น
ว้าว จนเบาหวานขึ้น
จากกระสอบข้างนานละ
เอาปิดให้แหน่จังไดบัดนี้
โอ้ย
เหย้าปานใดก็ได้ หาเงินมาดู
มันเต่ามันเต่ามันก็หลุด
โอ้ยมืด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 หันมาพี่
โอ้มันบ่ใหญ่จังไหนบ่ให้เอ็มตกใจเลยจังไหนก็เบิ่งแน่เออ
โอ้ย
โอ้ยเหี่ยว
บ่ต้องย่างบ่ได้เอาไปคาเราจะได้ปล่อยเอา
เอาไปปล่อยเอาไปปล่อยแล้ว
เออใส่รองเท้าขึ้น
เดี๋ยวใส่รองเท้ากัน
โอ้ว่าสิกิน
มึงจะว่างเด้อ ไปคนละทีบเลยดินี่
เดี๋ยวดินี่ได้ใส่ถุงเท้าก็ดินี่ให้
ไปค่ะ
นี่สีเป็นสันฮอตไว้แล้วนวดรถบ่
เท่เลยแล้ว
เร็วว่าสิใจขาดก่อน
จับเอามือ
เดี๋ยวนะ
มือมาครับ
อ่า
ไปเพิ่นว่าเดี๋ยวไปปล่อย
ไปพุ่นละ
ครับ
ปลาพุ่นละ
พูดปลาจะมาอยู่น้ำข้น
หลายตัวเราเด่น
กูทั้งคนกูทั้งงูเด้อกูทั้งคนกูทั้งงู
เอาทุกอย่างจังซั่นล่ะจ้า
แล้วมีมาถึงหัวใจวายตาย
ไป ครับ
ขออนุญาตผู้รบกวนเนาะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
จ้าอันนี้คนนี้
ครับขอบคุณครับ
อันนี้กองเชียร์ยังเดี๋ยวก็ถ่าย
โอ้ยย่านคักมันงู ครับงูเข้าบ้านเข้าเฮือนแจ้งให้มาจับงูพะนะเฮ้ยเป็นตะย่านคัก เอาครับ เอ๊ะบ่เห็นบ่เห็น เอาไปไปโอ้ย
ไปแล้วปล่อยงู
มันก็บ่เห็นละเนาะปิงจังได ไปเทเขาในป่าไปเทพี่มันได้เรียน